ตอนที่ ยี่สิบสี่ อ่า อ่า อ้าว กลับมาแล้วเหรอ ใช่ ฉันได้ยินว่านายเป็นหวัด เป็นไงบ้าง อืม อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ฉันไหวแหละอ่า อ่า จะว่าไปแล้ว ดาเลียเขาเป็นไงบ้าง เขาว่าอะไรเธอหรือเปล่า เขาก็ว่าฉันแบบสุภาพแล้วนะ เขาบอกว่าพวกเราห้ามออกจากรถมาด้วย จริงดิ แต่พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องออกไปไหนจนกว่าจะถึงแลงกัสอยู่แล้วล่ะนะ อ่า อ่า ก็ถือว่าดีอยู่นะ นั่นสิ ดูเหมือนจะโดนว่ามาเต็มที่เลยแฮะ ไม่ใช่แค่เธอดูเศร้าเท่านั้นนะ แต่เสาอากาศของเธอก็ดูเหี่ยวลงด้วย ทั้งคนทั้งผมดูเฉาไปเลย อ่า อ่า บางทีที่ดาเลียเขาว่าเธอแรงๆ คงเป็นเพราะเขาเป็นห่วงเธอมากกว่าโกรธนะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันจะทำยังไงดี ถ้าดาเลียเกลียดฉันล่ะ ถึงฉันจะไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ อืม ในเมื่อพวกเราเป็นฝ่ายผิด มาแสดงให้เขาเห็นกันดีกว่า ว่าพวกเราสำนึกผิดกลับตัวกลับใจไม่ก่อเรื่องอะไรอีกต่อไปแล้ว ถ้าพวกเราขอโทษหลังจากที่เขาเห็นการกระทำแบบนั้นของพวกเรา เขาก็น่าจะยอมรับคำขอโทษนะ ยังไงยังไง เขาก็เป็นเหมือนพี่สาวของเธอนี่ ใช่ แต่ก็แน่นอนว่าพวกเราควรเตรียมพร้อมที่จะโดนด่าอีกรอบด้วย เฮ้ ได้อยู่แล้ว เพราะฉันเป็นคนผิดนี่ และฉันก็ไม่ใช่คนเดียวที่จะโดน นายก็น่าจะโดนด่าด้วยเหมือนกัน จ้า จ้า เรียกฉันก็แล้วกันนะ ฉันจะได้ไปโดนด่ากับเธอ ไม่เรียกหรอกย่า นายตั้งใจพักผ่อนให้อาการดีขึ้นเร็วๆเธอ ไออ่อนป่วยปวกเปียกตลอดกาล เอาละนะ นี่ นอนลงสิ เดี๋ยวฉันเช็ดเหงื่อให้นายเอง เฮ้ ลูกสาวของชนชั้นสูงไปนั่งกับพื้นแบบนั้นได้ยังไง แล้วไงยะ ทุกคนเขาก็นั่งลงบนพื้นแทนโซฟาตอนพวกเขาดูทีวีบนโลกเหมือนกันแหละ นอนลงได้แล้ว อ่อนแอจนตอบโต้กลับไม่ไหวแล้ว อืม เป็นไงบ้าง เย็นหรือเปล่า คุณลูกค้าเจ้าคะ อุณหภูมิของน้ำเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ เยี่ยมเลย เหมือนสวรรค์เลยครับ ฮ่าฮ่าบทพูดนั่นเหมือนเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้วแฮะ มันเรื่องอะไรนะ ที่มีคนเข้ามาที่ซาลอนผิดใช่ป่ะ ใช่ ไม่มีแรงแม้แต่จะลืมตาแล้วล่ะสิ เออ เออ นอนหลับเธอ เดี๋ยวฉันดูแลนายเอง ยังไงก็อีกตั้งสามวันกว่าจะถึงแลงกัสอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยคุยเกี่ยวกับวิธีการรับมือพวกมือมารหลังจากที่นายอาการดีขึ้นก็แล้วกัน เอ่อ เอ่อ คอเดเลีย ว่าไง ขอบคุณนะครับเอ่อ เอ่อ ฉันควรจะเป็นคนที่ต้องขอบคุณนายต่างหาก รีบหายไวๆก็แล้วกันนะ อืม เฮ้ย เย็นไป สามวันต่อมา ว้าว นี่มันบ้าไปแล้ว ในชีวิตจริง นายเป็นมิจฉาชีพหรอยะ นี่มันนักต้มตุ๋นชัดๆ พูดแรงเกินไปนะ แล้วเธอคิดว่าไงล่ะ แผนของพวกเราจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม หายเป็นปกติแล้ว ดีเลยแหละ แผนการมันสมบูรณ์แบบเกินไปด้วยซ้ำ ฉันถึงถามไงว่า นายเป็นพวกต้มตุ๋นหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับคำชมนะ ฉันไม่ได้ชม ว้าว เหมือนกันเปียบจริงๆ น่าทึ่งมาก ทำไมลายมือถึงเหมือนกับพ่อของฉันขนาดนี้เนี่ย พวกเขาบอกให้พวกเรามองไปข้างหน้าหรอ อ๋อ แลงกัสนี่ สุดยอดเลย ฉันเห็นสิ่งนั้นจากตรงนี้เลยแฮะ สัญลักษณ์ของแลงกัส รูปปั้นอัศวิน ดูมันสิ ใหญ่มาก ใช่ มันดูใหญ่มากขึ้นไปอีกพอมาอยู่ในเกมแฮะ ฉันว่า ฉันได้ยินเสียง background ตอนที่เห็นฉากนี้เลยนะ ดาลาลัดดา ดาลาลาลัน สมกับเป็นพวกบ้าเกมเลย ไม่นึกว่าพวกเราจะฮัมเพลงท่อนเดียวกันด้วย ฉันก็กำลังจะพูดแบบนั้นเหมือนกัน เมืองแห่งการค้าแลงกัสซึ่งมีครอบครัวของท่านเขามาเกรฟเฮสเวลเป็นศูนย์กลางมันเป็นเมืองทางทิศเหนือของราชอาณาจักรซีลอนที่ถูกปกครองร่วมกันโดยสิบสองตระกูลจากทิศเหนือที่นี่ไม่ได้ถือเป็นดินแดนของครอบครัวใดและเป็นเมืองเริ่มต้นที่เนื้อเรื่องหลักของยูดะและคอเดเลียจะเริ่มขึ้นฉากที่นี่ดูเหมือนจะเป็นแบบเดียวกับในเกมเลยแฮะ อะอะอะไรเนี่ยคอเดเลียไม่ได้แค่อยู่ในหอพักเหมือนอย่างในเนื้อเรื่องดั้งเดิมหรอไอ้บ้านพักหรูหรานี่มันอะไรกันฟ้า ท่านเขาเชสได้ตระเตรียมบ้านพักสำหรับนายน้อยและคุณหนูเพื่อจะได้พักผ่อนอย่างสะดวกสบายในขณะที่ทุกท่านอยู่ที่นี่เพื่อพบปะทางสังคมค่ะและเพราะทั้งสองคนเพียงแค่มั่นหมายกันเท่านั้นท่านจึงมีคำสั่งให้ห้องของทั้งสองคนแยกออกไปอยู่คนละชั้นเป็นชั้นที่หนึ่งกับสองค่ะอย่างนี้นี่เองท่านเขาโคตรจะใส่ใจและละเอียดมากเลยฮะ ฉันว่าพวกเขาคงจะดีกันแล้ว ไม่อาฉันมีที่ที่ต้องไปนะเธอช่วยฉันขนกระเป๋าเข้าไปข้างในหน่อยนะได้ค่ะนายน้อยคุณไมอาครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับ อัศวินคุ้มกันทุกคนโปรดมากับผมด้วยครับอ๋อรับทราบครับนายน้อย ยกเว้นดาเลียอัศวินจากตระกูลเชสที่เหลือทั้งหมดกรุณามากับผมด้วยครับพวกเราด้วยหรอคะใช่ครับพ่อของผมบอกว่าพอถึงแลงกัสอย่างปลอดภัยเมื่อไหร่มีบางอย่างที่ผมจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากพวกคุณก่อนที่งานพบปะทางสังคมจะเริ่มขึ้นนะครับ แน่นอนว่าฉันโกหก